สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้องสิงห์จะมารีวิว พิซซ่าตอนนี้1แถม1อยู่นะครับอ่ะถาดแรกก่อน อ่ะถาดแรกก่อนลูกอ่ะน้องสิงห์เปิดให้แม่หน่อยถาดนี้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 
แผนนี้ดูแผนนี้
ถาดนี้ไหนให้เพื่อนๆดูว้าว อันนี้เป็นค็อกเทลใช่ไหมลูก เอ้ย ไม่เอาออกสิลูกเอาเก็บไว้ เออ อันนี้เป็นแฮมกับปูอัดอ่ะถาดที่สองน้องสิงห์สั่งอะไรมาครับ ถาดที่สองอ่ะเปิดครับ
พิซซ่า
เปิดให้เพื่อนๆดูครับ โอ้ อันนี้เป็นอะไร เป็น double cheese ครับ เปิด double cheese ครับ
ค่ะ คันชี
โอเค
โอ
เพื่อนๆมากินด้วยกันอ่ะชวนเพื่อนๆเร็ว
เพื่อนๆเอากินพิซซ่ากับขิง
ครับ มากินพิซซ่ากับน้องสิงห์ครับ อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบาย น้องสิงห์ขอตัวไปกินพิซซ่าก่อนนะครับ วันนี้เราจะอร่อยกันพิซซ่าของน้องสิงห์ครับ สวัสดีครับก่อน ขอบคุณครับ